สวัสดีครับ วันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาอีกแล้วครับ เรายังอยู่กับนี่นะครับเจ็ดนักกระบี่นะครับผลงานการเขียนของเนี่ยอูเชง และงานแปลของคุณว ณ เมืองลุงนะครับ อย่างที่รู้กันครับเจ็ดนักกระบี่เป็นภาคที่ 2 ของนางพญาผมขาวนะครับ และเรื่องนี้มีไตรภาคครับ ภาคที่ 3 ชื่อว่า 3กระบี่สาวสำหรับเจ็ดนักกระบี่ในคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าเอี้ยหุนชงนั้นได้ช่วยเหลือนาลานเม่งหุยมาได้ แล้วก็ทำการรักษาการบาดเจ็บของนางนะครับทำให้นางนั้นมีใจให้กับเอี้ยหุนชง เอี้ยหุนชงก็ชอบนางเหมือนกัน แต่ด้วยความเป็นศัตรูจะเกิดอะไรขึ้น มาต่อกันเลยครับ เอี้ยหุนชงก็อธิบายต่อว่า ถ้านาลานเม่งหุยจะเกลียดปวยอั้งกึงที่ทำร้ายนางด้วยเข็มพิษก็สมควร เพราะว่าปวยอั้งกึงทำร้ายนาลานเม่งหุยจริงๆ แต่ไม่ควรไปเกลียดปวยอั้งกึง เพราะว่านางเป็นศัตรู เหมือนกับที่ตัวเอี้ยหุนชงนั้นถูกเกาทันพิษของนาลานซิวจิ เอี้ยหุนชงจึงบอกว่าถ้าข้าให้ท่านไปแก้แค้นแทนข้าท่านจะทำยังไง นาลานเม่งหุยก็ตกใจคิดว่าชีวิตนี้คงไม่สมหวังกับเอี้ยหุนชงแน่แล้ว ไหนบิดาของนางจะทำร้ายเอี้ยหุนชง และความสัมพันธ์ของปวยอั้งกึงกับเอี้ยหุนชงอีกทำให้นางปวดร้าวในใจยิ่งนัก เอี้ยหุนชงเห็นนางหน้าซีดลง จึงเอื้อมมือไปจับชีพจรของนางพบว่าชีพจรของนางนั้นเต้นเร็ว คาดว่ายังมีอาการบอบช้ำอยู่ จึงล้วงเอายาเม็ดบัวหิมะให้นางกิน แล้วให้นางพักผ่อน คืนนั้นนาลานเม่งหุยก็ฝันร้ายนอนละเมออ้อนวอนขอให้เอี้ยหุนชงอย่าเกลียดนางเลย เอี้ยหุนชงก็ได้แต่ปลอบว่าตนนั้นไม่คิดแบบนั้นหรอก พอรุ่งสางเอี้ยหุนชงก็ซ่อมแซมรถม้า แล้วก็พานาลานเม่งหุยออกจากช่องเขา ผ่านลานสงครามเห็นสภาพศพคนตายมากมาย ฝูงอีแร้งก็เริ่มลงมากินซากศพ ดูแล้วอเนจอนาถใจอย่างมากเสาะหาพบเห็นม้าศึกสองตัวก็เลยเอามาผูกเทียมไว้กับรถม้า เก็บเสบียงออกจากซากศพพอประทังชีวิตแล้วก็ออกเดินทาง เพราะอาการของนาลานเม่งหุยนั้นไม่ค่อยสู้ดี มีไข้สูงอยู่ตลอดเวลา จนดวงอาทิตย์จะตกลง แก้มของนาลานเม่งหุยก็แดงก่ำคาดว่าพิษไข้คงจะขึ้นสูงอีก เอี้ยหุนชงจ้องมองเห็นว่านางนั้นน่ารักดี จะมาตายก่อนที่ถึงวัยสดใสได้ยังไง จึงไม่ได้คิดถึงความแตกต่างระหว่างหญิงชาย ปลดกระดุมคอของนางออกแล้วก็บีบนวดให้โลหิตไหลเวียนสะดวกแล้วก็จี้จุดให้เลือดลมระบายดีขึ้นอีกด้วย นาลานเม่งหุยพอได้สติขึ้นมาก็เอ่ยว่านางคงไม่รอดแล้ว ขอให้เอี้ยหุนชงนั้นตอบคำถามของนางต ตรงๆอย่าปิดบังเอี้ยหุนชงก็รับปากแต่นาลานเม่งหุยกลับถามว่าเอี้ยหุนชงนั้นชมชอบนางบ้างหรือเปล่าหัวใจของเอี้ยหุนชงเต้นแรงเห็นว่านางนั้นมีอาการหนักมากไม่อยากให้นางผิดหวังก่อนที่จะเป็นอะไรไปจึงไม่ทันที่จะทบทวนความรู้สึกของตัวเองก็เลยตอบนางไปว่าตนนั้นก็ชื่นชอบนางเหมือนกันเพียงคำพูดแค่นี้ก็คล้ายเวทมนต์นาลานเม่งหุยนั้นรู้สึกอบอุ่นไปทั่วร่างยื่นมือมากุมมือของเอี้ยหุนชงไว้แล้วก็ลุกขึ้นอิงกายซบลงบนอกของเอี้ยหุนชงเอี้ยหุนชงก็ประคองโอบกอดร่างของนางไว้ในใจของเอี้ยหุนชงนั้นสับสนปั่นป่วนเพราะว่าปวยอั้งกึ่งที่อยู่ในใจนั้นช่างแจ่มใสและในวันพิธีบวงสรวงทำนูพวกตนก็คล้ายแสดงความรู้สึกในใจต่อกันไปบ้างแล้วแต่ความรู้สึกกับนาลานเม่งหุยนั้นแตกต่างนาลานเม่งหุยนั้นเป็นหญิงสาววัยรุ่นที่มีความรักบริสุทธิ์ต่อตนอ่อนแอบอบบางน่าทนุถนอมสมควรแก่การรักใคร่คุ้มครองจึงตัดสินใจปกป้องนางสืบไปเอี้ยหุนชงบรรจงประคองหน้าของนางขึ้นมาจูบและกอดนางต่างฝ่ายต่างสวมกอดกันแน่นแล้วทั้งสองก็จมดิ่งอยู่ในห้วงของความมัวเมาคล้ายเวลาผ่านไปนานแสนนานจนได้ยินเสียงกระพวนม้าดังไล่หลังรถม้ามาเอี้ยหุนชงจึงเงยหน้าดูเห็นมีม้าควบเข้ามาอย่างรวดเร็วมีคนตะโกนมาว่าเอี้ยหุนชงนางเป็นเชลยของเผ่าเราทำไมเจ้าต้องฆ่าคนของเราด้วยเอี้ยหุนชงรีบผละออกจากร่างของนาลานเม่งหุยลงจากรถม้าเข้าถามไถ่ทันทีคนที่นำขบวนม้ามานั้นแนะนำตัวว่าเป็นหัวหน้าเผ่าเคียมตันที่ชื่อว่าเมนลูมาตามหาเอี้ยหุนชงเพราะเอี้ยหุนชงนั้นฆ่าพี่น้องของมันที่แท้เมนลูผู้นี้หลังจากที่ชนเผ่าทะเลทรายเผชิญหน้ากระทัพของแมนจูแล้วทั้งหมดก็แยกย้ายกันหลบหนีพอสงครามสงบลงก็ออกตามหาชนเผ่าของตนกลับพบคนที่ถูกนาลานเม่งหุยใช้มีดสั้นสังหารปรากฏว่ามีคนผู้หนึ่งยังไม่สิ้นใจมันใช้โลหิตเขียนชื่อเอี้ยหุนชงไว้เพราะว่าตัวมันนั้นไม่รู้จักนาลานเม่งหุยดังนั้นเมนลูจึงพาพรรคพวกออกตามล่าเอี้ยหุนชงแม้ว่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงของเอี้ยหุนชงมาบ้างแต่ก็เห็นว่ามันเป็นศิษย์พี่ของชอเจียวน้ำคาดว่าอาจจะแปลพักไปแล้วก็ได้ขณะที่เอี้ยหุนชงยังอ้ำอึ้งตอบไม่ถูกนาลานเม่งหุยก็เปิดม่านออกมาบอกว่านางนั้นเป็นคนสังหารสองคนนั่นเองเมนลูเห็นว่านางสดสวยจึงคิดจับกุมกลับไปแต่นาลานเม่งหุยหรือจะยอมคิดจะลงมือแต่เอี้ยหุนชงนั้นห้ามไว้ชี้แจงกับพวกเมนลูว่าพวกชนเผ่านั้นต้องรวมพลังกันต่อต้านแมนจูเพราะพวกแมนจูเวลาเอาชนะพวกเราแล้วก็จะปล้นฆ่าข่มขืนผู้หญิงของพวกเรานับว่าเลวทรามมากทำไมพวกเราจะต้องทำตามแบบมันล่ะบรรดาสมุนของเมนลูนั้นได้ยินความห้าวหาญของเอี้ยหุนชงมาก่อนแม้จะไม่เคยได้ยินหลักความคิดนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีเหตุผลน่าเชื่อถือแต่กับเมนลูที่องอาจทะนงตัวเช่นนั้นกลับไม่เห็นหลักความคิดของเอี้ยหุนชงนั้นมีเหตุผลเมลูเลือบไปเห็นอักษรคำว่านาลานบนรถม้า ทำให้คาดคิดได้ว่าหญิงสาวนั้นจะต้องเป็นบุตรสาวของนาลานซิวจิแน่นอน จึงกล่าวหาว่าเอี้ยหุนชงนั้นลุ่มหลงสตรีที่เป็นศัตรูคงเป็นไส้ศึกไปแล้ว จึงบอกให้เหล่าสมุนนั้นจับกุมเอี้ยหุนชงทันที นาลานเม่งหุยซัดมีดสั้นออกใส่ซวงอกของเมนลูแต่เอี้ยหุนชงนั้นร้องว่าไม่ได้แล้วพุ่งตัวไปจับมีดสั้นไว้ก่อนจะถึงซวงอกของเมนลูเพียงหนึ่งนิ้วด้วยความตกใจเมนลูจึงฟันดาบลงมาเอี้ยหุนชงนั้นย่อตัวหลบไว้ได้ตะโกนให้นาลานเม่งหุยนั้นเข้าไปในรถก่อนแม้นางจะเชื่อฟังไม่โจมตีแล้วแต่ก็ไม่เข้าไปในรถปรารถนาที่จะดูเอี้ยหุนชงนั้นต่อสู้กับคนเผ่าเคลตันดังนั้นพวกเมนลูกับสมุนพากันแยกออกโจมตีใส่เอี้ยหุนชงและนาลานเม่งหุยได้พักใหญ่จู่ๆนาลานเม่งหุยที่ยืนอยู่บนรถม้าก็ร้องว่าทหารแมนจูมาแล้วเอี้ยหุนชงจึงโผล่ตัวขึ้นไปยืนบนหลังคารถม้าร้องว่าทหารแมนจูมาแล้วให้พวกเมนลูนั้นพาผู้คนหนีไปก่อนตนจะรับมือช่วงเวลาทหารแมนจูไว้ให้เมนลูพาพวกขึ้นมาแล้วก็หันมาบอกว่าตนนั้นไม่ยอมรับความปรารถนาดีของเอี้ยหุนชงนะแต่ก็พาพรรคพวกขี่ม้าหนีไปเอี้ยหุนชงเตรียมตัวรับมือกับทหารแมนจูที่กำลังเข้ามาแต่เห็นชายหญิงคู่หนึ่งวิ่งนำหน้าทหารแมนจูสู้พลางถอยพลางเอี้ยหุนชงจำชายวัย30ผู้นั้นได้ว่าเป็นโต๊ะอิดพังแต่ผู้หญิงวัย20กว่าตนไม่รู้จักเอี้ยหุนชงนั้นเคยพบกับโต๊ะอิดพังหลายครั้งเพราะโต๊ะอิดพังนั้นขึ้นเทียนซัวไปพบกับห้วยเม้งเสียงซือบ่อยโต๊ะอิดพังมีกำลังภายในที่ลึกล้ำและก็วิชาชั้นสูงปีนี้มัน60กว่าแล้วแต่ยังดูหนุ่มเหมือนคนวัย30เท่านั้นเอี้ยหุนชงจึงกระโดดเข้าไปช่วยโต๊ะอิดพังโต๊ะอิดพังเห็นว่าคนที่มาช่วยคือเอี้ยหุนชงจึงบอกให้เอี้ยหุนชงกับสตรีนางนั้นรับมือทหารแมนจู4คนที่อยู่ภายนอกไว้ก่อนส่วนตนจะฝ่าเข้าไปในกองทัพทหารแมนจูอีกครั้งหนึ่งนาลานเม่งหุยเห็นทหารที่มานั้นเป็นนิวกูลูที่เคยติดตามชอเจียวน้ำจึงส่งเสียงตะโกนออกไปทำให้นิวกูลูนั้นชะงักเปิดโอกาสให้เอี้ยหุนชงสะบัดกระบี่แทงใส่ร่างของนิวกูลูแต่นิวกูลูยกขวานปัดได้และนำพวกอีก3คนเข้าลุมเอี้ยหุนชงแต่เอี้ยหุนชงนั้นฝีมือเหนือกว่ามากจึงตอบโต้ทำร้ายคนทั้งสี่จนได้รับบาดเจ็บทางโต๊ะอิดพังก็ฝ่ากองทหารออกมามีเสียงเข่นฆ่าเสียงร้องครวญครางบาดเจ็บตลอดทางสุดท้ายเหล่าทหารแมนจูก็พากันแตกทัพหนีเตลิดไปโต๊ะอิดพังดีใจที่ได้พบกับเอี้ยหุนชงอีกครั้งและคิดไม่ถึงว่าเอี้ยหุนชงจะมีฝีมือลุดหน้าถึงขนาดนี้เอี้ยหุนชงก็บอกว่าตนนั้นกำลังพาคนไปส่งบ้านโต๊ะอิดพังก็บอกว่าตนเช่นกันต้องพาสตรีผู้นี้ไปส่งแล้วโต๊ะอิดพังก็รีบจากไปทำเอาเอี้ยหุนชงนั้นงุนงงและผิดหวังไม่น้อยเพราะปกติตนกับโต๊ะอิดพังนั้นจะต้องสนทนากันอย่างสนิทสนมกว่านี้แต่เอี้ยหุนชงก็ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วโต๊ะอิดพังนั้นกำลังหลบหน้านางพญาผมขาวอยู่เอี้ยหุนชงพานาลานเม่งหุยไปส่งที่เมืองอีลี่แต่นาลานเม่งหุยไม่อยากให้เอี้ยหุนชงกลับไป เพื่อที่จะไปตามหาปวยอั้งกึ่งร่วมทำสงครามกันจึงบอกว่าจวนของนางนั้นใหญ่โตมากให้เอี้ยหุนชงนั้นไปอาศัยอยู่ที่บ้านของแม่นมก็ได้แม่นมนั้นรักตนเองจะต้องช่วยปกปิดเรื่องนี้ให้อยู่แล้วและในจวนมักจะมีข่าวสารทางการทหารมันจะง่ายกว่าถ้าได้เบาะแสของปวยอั้งกึงแล้วค่อยไปตามหาดีกว่าที่จะเล่ร่อนตามหานางไปเรื่อยๆแบบนี้เอี้ยหุนชงฟังแล้วจึงยินยอมไปพักที่บ้านของนาลานเม่งหุยแม่นมของนาลานเม่งหุยก็รักนาลานเม่งหุยตามใจนางจริงๆจึงพาไปพักที่บ้านของนางและช่วยปกปิดเรื่องของเอี้ยหุนชงไว้แต่ก็กำชับเอี้ยหุนชงว่าให้เดินอยู่ภายในบริเวณตัวบ้านของนางเท่านั้นไม่ให้ป้วนเปี้ยนไปที่ไหนอีกเช้าวันรุ่งขึ้นนาลานเม่งหุยก็ลอบออกไปนอกกำแพงเมืองใหญ่แล้วก็แสดงตัวว่าตนนั้นเพิ่งกลับมาจากภายนอกเพราะว่าพลัดหลงตอนที่สู้รบกันนาลานซิวจิก็ไม่ได้สงสัยอะไรเวลาผ่านไปครึ่งเดือนนาลานเม่งหุยก็ยังสืบหาเบาะแสของปวยอั้งกึ่งไม่ได้แต่กลับมีเรื่องปวดหัวให้นางอีกเพราะนอกจากเรื่องของปวยอั้งกึ่งที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับเอี้ยหุนชงแล้วตอนนี้ที่จวนของนางก็ต้อนรับแม่ทัพใหญ่เชื้อพระวงศ์ที่มีนามว่าต่อเตอที่มีตำแหน่งสูงกว่าบิดาของนางอีกด้วยต่อเตอนั้นเป็นเชื้อพระวงศ์หนุ่มหนำซ้ำยังมีฝีมือโดดเด่นในกองทัพทั้ง8ของแมนจูอีกด้วยจึงเป็นที่หมายปองของเหล่าขุนนางแม่ทัพที่มีบุตรสาวแต่ต่อเตอนั้นไม่ได้สนใจผู้ใดจนบิดาของต่อเตอนึกถึงบุตรสาวของนาลานซิวจิจำได้ว่าตอนเด็กๆนั้นนาลานเม่งหุยน่ารักมากจึงลองแนะนำให้กับต่อเตออีกทั้งนิวกูลูที่เป็นทหารของนาลานซิวจิก็เคยบอกว่านาลานเม่งหุยนั้นงดงามจริงๆดังนั้นต่อเตอจึงทูลต่อฮ่องเต้ว่าตนคิดจะมาดูแลทัพแมนจูที่บุกซินเกียงฮ่องเต้ก็เลยแต่งตั้งให้ต่อเตอนั้นเป็นผู้แทนพระองค์มาตรวจทัพต่อเตอจึงมาพักแรมอยู่ในจวนของนาลานซิวจิทำให้ได้พบกับนาลานเม่งหุยตัวจริงซึ่งต่อเตอก็ถูกใจในความงามของนางทันทีนาลานซิวจิก็คล้ายจะเป็นใจในการจับคู่ให้กับบุตรสาวอีกด้วยนาลานเม่งหุยจึงวิ่งกลับไปที่บ้านของแม่นมเพื่อพบกับเอี้ยหุนชงแล้วก็บอกว่าแม่ทัพใหญ่ต่อเตอนั้นมาพักที่บ้านของนางเอี้ยหุนชงก็ฉุนเฉียวทันทีบอกว่าตนนั้นจะต้องสังหารต่อเตอให้ได้นาลานเม่งหุยจึงปลอบใจเข้าสวมกอดไม่ให้เอี้ยหุนชงนั้นคิดมากเอี้ยหุนชงพอได้ใช้ชีวิตร่วมกับนาลานเม่งหุยก็รู้สึกรักนางมากขึ้นซึ่งคิดว่าคงจะไม่ได้รับการเอาอกเอาใจแบบนี้จากป่วยอั้งกึ่งแน่ๆวันรุ่งขึ้นนาลานซิวจิกับภรรยาเกลี้ยกล่อมนาลานเม่งหุยว่าพวกตนอยากจะให้นาลานเม่งหุยนั้นแต่งงานกับต่อเตอเพราะต่อเตอนั้นมีดีมากมายรวมถึงอนาคตทางการงานของนาลานซิวจิด้วยนาลานเม่งหุยไม่ยินยอมร้องไห้เก็บตัวอยู่ในห้องคิดถึงอนาคตระหว่างตนกับเอี้ยหุนชงถึงแม้ว่าตนนั้นจะรักเอี้ยหุนชงขนาดไหนแต่ทั้งสองก็เป็นศัตรูกันจริงๆจึงไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป นาลานเม่งฮุยจึงไม่ได้มาพบเอี้ยหุนชงหลายวัน พอวันนี้นางมาหาเอี้ยหุนชง เอี้ยหุนชงก็เห็นว่านางนั้นซูบซีดไป นาลานเม่งฮุยก็ถามว่าเอี้ยหุนชงนั้นรักนางหรือไม่ เอี้ยหุนชงก็ยอมรับว่ารักนางมาก นาลานเม่งฮุยจึงบอกว่าถ้ารักนางเอี้ยหุนชงต้องจากไป เพราะไม่ว่านางจะรักเอี้ยหุนชงขนาดไหน สุดท้ายก็ต้องเป็นศัตรูกัน ไม่ใช่ว่านางนั้นจะไม่ได้รักเอี้ยหุนชง เอี้ยหุนชงก็คงเห็นแล้วว่านางนั้นทุ่มใจพลีกายเป็นผัวเมียกับเอี้ยหุนชงแล้ว แต่มันมองไม่เห็นอนาคตจริงๆ เอี้ยหุนชงดึงนางมากอดไว้ แล้วนาลานเม่งหุยก็ประทับปากมากดลงที่ริมฝีปากของเอี้ยหุนชง จนเอี้ยหุนชงหายใจแทบไม่ออกหมดสติไปพอเอี้ยหุนชงฟื้นขึ้นมานาลานเม่งหุยก็จากไปแล้ว จึงไตร่ตรองคิดว่าคงถึงเวลาที่ต้องจากกันแล้วจริงๆ จึงเก็บข้าวของจะจากไป แต่จู่ๆนิวกูรูก็ปรากฏตัวที่หน้าประตู บอกว่าตนรู้ว่าเอี้ยหุนชงนั้นหลงรักนาลานเม่งหุย แต่เอี้ยหุนชงไม่เหมาะ คนที่เหมาะจะแต่งงานกับนาลานเม่งหุยก็คือแม่ทัพใหญ่ต่อเตอพูดยังไม่ทันจบคำนิวกูรูก็ล้มลงเพราะว่าถูกเอี้ยหุนชงนั้นสกัดจุด แท้จริงแล้วนิวกูรูเห็นว่านาลานเม่งหุยนั้นอยู่กับเอี้ยหุนชงตอนที่สู้บนรถม้าแต่แค่แวบเดียวจึงไม่ได้คิดอะไรมาก จนพอมารู้ว่านาลานเม่งหุยนั้นปฏิเสธการแต่งงานกับตอเตอจึงฉุกคิดได้ ดังนั้นตนจึงมาตามหาเอี้ยหุนชงหมายจะขับไล่เอี้ยหุนชงไป แต่กลับมาถูกสยบไว้แทน ทางเอี้ยหุนชงนั้นก็เตรียมตัวที่จะไปแต่โดยดีอยู่แล้ว กลับถูกนิวกูรูพูดเรื่องแต่งงานของนาลานเม่งหุยทำให้ตัดสินใจว่าไปสืบดูในจวนของนาลานซิวจิ พอมาถึงห้องโถงเห็นนาลานซิวจิกำลังปรึกษากับตอเตออยู่ก็เลยลอบแอบฟัง ทั้งสองกลับไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องแต่งงาน กลับคุยกันในเรื่องสืบหาเบาะแสแผนการของพวกเผ่าทะเลทราย และก็ลากเฉลยชายหญิงออกมาคู่หนึ่งเป็นเผ่าฮาซาเคอเพื่อที่จะมาสืบสวนเอี้ยหุนชง เห็นสตรีก็ไม่รู้จักแต่กับชายหนุ่มเอี้ยหุนชงจำได้และรู้จักดี มันก็คือเมอไกถีน้องร่วมสาบานของตนอีกคนที่พลัดพรากกันตอนเกิดพายุทะเลทรายใหญ่ ดังนั้นเอี้ยหุนชงจึงชักกระบี่กระโดดเข้าไปช่วยครับเหล่าซือขอเล่าเจ็ดนักกระบี่ในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นอันว่าเอี้ยหุนชงนั้นมีสัมพันธ์กับนาลานเม่งหุยเข้าไปแล้วนะครับหนำซ้ำนาลานเม่งหุยถูกสู่ขอโดยเชื้อพระวงศ์หนุ่มต่อเตอและเอี้ยหุนชงได้พบกับน้องร่วมสาบานเมอไกถีอีกครั้งหนึ่ง เมอไกถีเป็นไงมาไงถึงมาอยู่ที่นี่ได้ มาติดตามเหล่าซือขอเล่าเจ็ดนักกระบี่ได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืม
การอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน แล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ